สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Channel SUPERMAY THAILAND อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ จะมาพาชมแล้วกันนะครับกับ Mazda CX-3 ตัว Sky Active D นะครับ เป็นดีเซลนะ เครื่อง 1,500 นะครับ มีเทอร์โบเล็กๆ อยู่ข้างในด้วย ก็ใช้มาแล้วแสนกว่าโลนะครับ100,000 นิดๆนะครับ100,000 กว่าโลเนี่ย ถามว่ามันโอเคไหม ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ แล้วก็เหมาะกับสภาพประเทศไทยแบบเราแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ จากที่ใครเคยติดตามผมมาเนี่ยก็ ทำ คลิปเกี่ยวกับ CX-3 ไปบ้างแล้วนะครับ คือตัวนี้มันเป็นปี 2018 นะครับ ซึ่งเป็นตัวดีเซลตัวสุดท้ายเลย นะครับ ผมก็ได้มันมาครอบครองนะครับ ขับมันมาก พูดตรงๆ ไม่ได้อวยนะ อันนี้ไม่ได้อวย ใช้รถมาหลายยี่ห้อ แต่พอเจอไอ้นี่เข้าไปเนี่ย นี่ Sky Active D Dog นี่ นะครับ แรงจริง นะครับ เดิมก็เป็นล้อ 18 นิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไป นะครับ เปลี่ยนล้อเป็นแม็กนะครับ แล้วก็ยาง ตอนนี้ใส่ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ Potenza Adrenaline นะครับ ขับดีนะครับ ไม่กระด้างไม่อะไรมาก ส่วนท่อนี่แต่งแค่ป้ายเฉย ยังไม่มีตังใส่ชุดจริงของเขา นะครับ ขับมันมากนะครับ ภายในก็ สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ ก็เดิมๆเลยนะครับ ผมก็ติดไอ้ที่ติดโทรศัพท์นะครับ เพิ่มนะครับ เอาไว้ให้ลูกดู แล้วก็ นี่ล่าสุดเป็นไอตัววัดอุณหภูมิภายใน แล้วก็ความชื้นนะครับ หน้าจอเดิมนะครับ แต่ว่าไปอัปเกรดนิดนึง วิ่งมาแสนกว่าโล ก็ยังกริบอยู่เลย ไม่เคย มีอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับ สบายๆ ด้านหลังก็ โอเค พื้นที่ใช้สอยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ไอตัวนี้ดี ตัวนี้ดี เอาแท็บเล็ตมาวางได้ วางตรงนี้เลยนะครับ แท็บเล็ตวางตรงนี้ นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยตัวที่เขาเรียกว่าลักสูตรเนี่ย ก็ ไม่เลอะเทอะอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติ คือแสนโลผ่านมาเนี่ย มันก็ ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็มีกระเป๋าถุงผ้าใบใหญ่ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าอี้สนาม โต๊ะอะไรพวกเนี้ยเสบียงเวลาที่แบบ ไปปิกนิกส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับอุปกรณ์ เล็กๆพวกนี้ นะครับ แผ่นกันแสงตรงเนี้ย ใช้ดีนะครับ แล้วมันก็เก็บเสียงได้ดีด้วย รถอาจจะเลอะหน่อยนะครับ แต่ก็เลียวเลย เอาแบบจริงๆกันเลยนะครับ ด้านหลังนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ ผมซื้อ ที่รอง กันฝุ่นนะครับ แบบนี้มา อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ multifunction ต่างๆ Cruise Control เจ๋งจริงๆนะครับ ผมพูดเลยนะ ไม่ได้อวยนะ ก็ใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ตัวดีเซลเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กด้วย นะครับ แล้วก็ไอ้คันที่ผมได้มาเนี่ยมันมีกล้อง 360 องศา มีกล้องข้างหน้ามาให้ด้วยนะครับ อาจจะเลอะๆหน่อยนะ ไม่หน่อยละเลอะเยอะเลยเลยทีเดียว นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็อย่างที่รู้กันเนาะ นะครับ เป็นเครื่อง1,500หลังคาก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ใช้งานดีหมดเลย ก็ สรุปง่ายๆนะครับ แสนกว่าโลเนี่ยไม่เคยงอแง นะครับ ไม่เคยพาผมนอกลู่นอกทางอะไรเลย แล้วก็ใช้ดีตลอดนะครับ เครื่องยนต์ ไม่เคยมีปัญหา เคยเติม B10 นะครับ ก็ใช้งานได้ แล้วก็พอเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องล่าสุดปุ๊บก็เปลี่ยนกลับมาใช้ B7 นะครับ รวมๆแล้วเป็นรถที่น่าใช้นะครับ กับ Mazda CX-3 Sky Active D นะครับ 1.5 นะครับ แล้วก็ใช้มาแสนกว่าโลผ้าเบรกยังไม่ได้เปลี่ยน ไม่มีปัญหาอะไรเลย เบรกดีนะครับ โช้คอัพดีนะครับ ก็ยังระแวงเรื่องของคุณภาพของโช้คอยู่แต่ก็ว่าจะใช้ไปสัก 200,000 โลแล้วค่อยเปลี่ยนโช้คนะครับ ทุกอย่างดีหมดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รีโมทเปลี่ยนถ่านมาแล้วเรียบร้อยแบตเตอรี่เปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็จัดว่าใช้งานได้ดีนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังนะ ทุกคนอาจจะมองว่ามันแคบนะ แต่พอไปนั่งปุ๊บมันจะแบบ ดูครบคันเลยนะครับ ตรงด้านหลังที่มองออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็พองามครับพองาม ของแต่งอะไรก็ลองหาเอาตามเน็ตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรแลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับ รถยนต์หรือว่าอะไรพวกนี้ก็มาเล่ากันฟังนะครับวันนี้ผมมารีวิวรถตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ